โรงพยาบาลน่าน ขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาระบบสุขภาพเมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองน่าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมพุทธมนต์โชติคุณ อาคารสิริเวชรักษ์ โรงพยาบาลน่าน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายแพทย์วสันต์ แก้ววี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการในโครงการพัฒนาระบบสุขภาพเมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุในพื้นที่นำร่องในเขตเทศบาลเมืองน่าน โดยแพทย์หญิงวาลิกา รัตนจันทร์ รองผู้อำนวยการด้านบริการปฐมภูมิ เป็นผู้กล่าวรายงาน แพทย์หญิงวาลิกา รัตนจันทร์ รองผู้อำนวยการด้านบริการปฐมภูมิ ได้กล่าวว่า โรงพยาบาลน่านจัดทำโครงการพัฒนาระบบสุขภาพเมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการพัฒนาระบบดูแลส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ และขับเคลื่อนการดำเนินงานแบบบูรณาการเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอย่างยั่งยืน อันจะส่งผลให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพดี สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม และมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยแกนนำในชุมชนเทศบาลเมืองน่าน และผู้รับผิดชอบโครงการในโรงพยาบาลน่าน เครือข่ายท้องถิ่นเทศบาลเมืองน่าน โดยคาดหวังว่าจะมีการจัดทำฐานข้อมูลของชุมชนของผู้สูงอายุ ทั้งมิติด้านสุขภาพ มิติด้านสังคม และมิติด้านสิ่งแวดล้อม เกิดรูปแบบแนวทางดำเนินการในระบบสุขภาพเมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ พื้นที่เขตเทศบาลเมืองน่าน โดยนายแพทย์วสันต์ แก้ววี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านได้กล่าวว่า กลุ่มด้านภารกิจปฐมภูมิ และผู้รับผิดชอบ ได้จัดทำโครงการพัฒนาระบบสุขภาพเมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ ในพื้นที่นำร่องในเขตเทศบาลเมืองน่าน เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว ในส่วนเทศบาลเมืองน่านมีจำนวนผู้สูงอายุคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ จากคำกล่าว ท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่าน ด้านบริการปฐมภูมิ ในความสำคัญของโครงการดังกล่าว ที่จะเกิดโครงการที่ดี และขยายผลในพื้นที่อื่นๆต่อไป News24 ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน